เอ ไอ นี่มันก้าวหน้าไปเร็วมากเลยนะครับ แต่เคยหยุดคิดกันไหมครับว่า เอ๊ะนวัตกรรมล้ำๆพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ ใครกันคือผู้สร้างตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์นี้เลย มันเหมือนการปะทะกันของสองขั้วอำนาจในโลกเทคโนโลยีเลยก็ว่าได้ คือด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพหน้าใหม่ที่เต็มไปด้วยไอเดียสุดล้ำ กับอีกด้านหนึ่งคือบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กุมทรัพยากรมหาศาลไว้ในมือ เรามาเริ่มกันที่ผู้จุดประกายกันก่อนเลย ก็คือเหล่าสตาร์ทอัพครับ กลุ่มคนที่เปรียบไปก็เหมือนหน่วยกล้าตาย ที่พร้อมจะเสี่ยงแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ยังไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน แล้วอะไรล่ะที่ทำให้สตาร์ทอัพเหล่านี้ทรงพลัง คำตอบง่ายๆเลยนะ คือความคล่องตัวครับ ลองนึกภาพตามนะครับ องค์กรเล็กๆ ที่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรมากมายทำให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้เร็วเหมือนจรวดเลย กล้าที่จะเสี่ยงกับไอเดียที่อาจจะดูบ้าบิ่น แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆ แล้วก็มีวัฒนธรรมที่ทุกคนพร้อมจะลุยสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แบบไม่มีกรอบมาขวางกั้น ถ้าจะให้พูดถึงตัวอย่างที่แบบชัดเปรี้ยงเลยนะ ก็ต้องเป็น OpenAI นี่แหละครับ คือใครจะไปคิดล่ะครับว่าสตาร์ทอัพเล็กๆ จะสามารถสร้าง Chat จี พี ที ขึ้นมาแล้วสั่นสะเทือนวงการเทคโนโลยีได้ทั้งโลกขนาดนี้ นี่คือข้อพิสูจน์ชั้นดีเลยนะครับว่า ขนาดองค์กรน่ะไม่ใช่เรื่องสำคัญเท่ากับความมุ่งมั่น และไอเดียที่ยิ่งใหญ่ เอาล่ะครับ รู้จักผู้จุดประกายไปแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งผู้ขยายผลกันบ้าง ก็คือเหล่าบริษัทยักษ์ใหญ่หรือ Big Tech นั่นเองครับ ถ้าสตาร์ทอัพเป็นคนจุดไม้ขีดไฟนะ Big Tech ก็คือคนที่เอาน้ำมันมาราดให้ไฟมันลุกโชนไปทั่วโลกเลย แล้วพลังของ Big Tech มาจากไหน โอ้โห พูดง่ายๆเลยนะ มาจากทุกอย่างที่สตาร์ทอัพไม่มีครับ พวกเขามีเงินทุนที่แทบจะไม่มีที่สิ้นสุด มีข้อมูลมหาศาล ซึ่งเป็นเหมือนขุมทรัพย์สำหรับป้อนให้ เอ ไอ มีผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือคนหลายร้อยล้านคนทั่วโลก และที่สำคัญที่สุด ถ้าเจอสตาร์ทอัพไหนเจ๋งๆ นะ ก็แค่ซื้อเลย จบเกม เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยนะ สตาร์ทอัพคือความเร็ว คือความแหลมคม ในขณะที่ Big Tech คือพลัง คือการเข้าถึงคนหมู่มาก และจุดนี้เองครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ทั้งซับซ้อน และน่าทึ่งมาก ๆ ในโลกของ เอ ไอ คือถ้ามองเผินๆนะครับ มันอาจจะดูเหมือนการต่อสู้ของดาวิดกับโกไลแอทใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของการพึ่งพากัน ชนิดที่ว่าแยกกันไม่ออกเลยแหละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกรณีศึกษาแรกที่น่าจะดังที่สุดในโลกตอนนี้กันเลยดีกว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง OpenAI กับ Microsoft ครับ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของคำว่าพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ที่แบบโหลงตัวสุด แล้วความสัมพันธ์นี้มันลงตัวยังไง ก็คือ OpenAI เป็นเหมือนสมองที่คอยคิดค้นเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง จี พี ที ส่วน Microsoft ก็เป็นเหมือนกล้ามเนื้อครับ ที่เข้ามาอัดฉีดด้วยพลังของ Cloud Azure แล้วก็เงินทุนมหาศาล ซึ่งมันจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ ในการสร้างและฝึก เอ ไอ ขนาดมหึมาแบบนี้ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ทั้งสองฝ่ายต่างต้องการกัน และกัน OpenAI อาจจะเป็นคนจุดประกายไฟขึ้นมาได้ แต่มันต้องอาศัยพายุจาก Microsoft ครับ เพื่อเปลี่ยนประกายไฟเล็กๆ นั้น ให้กลายเป็นไฟป่าที่ลุกโชนไปทั่วโลก แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่แบบจับมือกันสวยๆ เสมอไปนะครับ มาดูอีกรูปแบบหนึ่งที่ดุดันกว่านั้น นั่นคือการเก็บเกี่ยวนวัตกรรมผ่านการเข้าซื้อกิจการโดยตรงเลย เหมือนกับที่ Google ทำกับ DeepMind นั่นแหละครับ ยังจำตอนที่ A I ของ DeepMind เอาชนะแชมป์โลกเกมโกะได้ไหมครับ โอ้โห เหตุการณ์นั้นมันช็อกโลกเลยนะ แล้วแน่นอนว่า Google ซึ่งมองเห็นอนาคตอยู่แล้ว ก็ไม่รอช้าครับ เข้าซื้อทันที เพื่อดูดทั้งเทคโนโลยีและทีมงานอัจฉริยะทั้งหมดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวเองเลย นี่คือการแสดงพลังของ Big Tech แบบชัดๆ เลยครับ แทนที่จะต้องมาสร้างเองตั้งแต่ต้นนะ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลย มันเป็นการทางลัดเพื่อครอบครองนวัตกรรมระดับโลกได้ในพริบตา เป็นกลยุทธ์ที่ทั้งฉลาดและน่ากลัวในเวลาเดียวกันเลยนะครับ และมาถึงกรณีศึกษาสุดท้ายที่ผมว่าซับซ้อนและน่าสนใจสุดๆ ครับ คราวนี้ Microsoft กลับมาอีกครั้งกับ Inflection A I แต่กลยุทธ์ที่ใช้เนี่ยไม่ใช่การร่วมมือ ไม่ใช่การซื้อบริษัท แต่เป็นอะไรที่แยบยลกว่านั้นมาก นั่นคือการดึงคนครับ ในวงการเขาจะเรียกกลยุทธ์นี้ว่า pseudo acquisition หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือการซื้อแบบเนียนๆ ครับ คือมันฉลาดมากนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายซื้อทั้งบริษัท แค่จ่ายเงินก้อนโตเพื่อเอาของที่ล้ำค่าที่สุดไป ซึ่งนั่นก็คือเทคโนโลยีและทีมงานหัวกะทินั่นเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Microsoft ดึงตัวผู้ก่อตั้งและทีมงานหลักของ Inflection A I ไปเกือบทั้งทีมเลยครับ แล้วก็จ่ายเงินก้อนโตเป็นค่าลิขสิทธิ์เทคโนโลยี พูดง่ายๆก็คือ Microsoft ได้สมองของบริษัทไป โดยแทบต้องไม่ต้องแตะต้องร่างกายของบริษัทเลย เห็นไหมครับว่า Big Tech ไม่ได้มีแค่ไม้เดียว ไม่ว่าจะเป็นการจับมือเป็นพันธมิตร การทุ่มเงินซื้อขาด หรือการดึงตัวคนเก่งๆ คือพวกเขามีกลยุทธ์ในกระเป๋ามากมายเลยครับ เพื่อดูดซับนวัตกรรมจากโลกของสตาร์ทอัพ ดังนั้นภาพที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่สงครามซะทีเดียวนะครับ แต่มันคือระบบนิเวศที่ซับซ้อนต่างหาก ที่ซึ่งผู้เล่นทั้งสองฝ่าย แม้ว่าจะแข่งขันกัน แต่ก็ขาดกันและกันไม่ได้เลย ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมไปข้างหน้า และทั้งหมดนี้ก็สรุปได้เป็นวงจรง่ายๆ แบบนี้เลยครับ สตาร์ทอัพคือผู้จุดประกายความคิดที่เสี่ยงและล้ำสมัย ส่วน Big Tech คือผู้ขยายผลที่มีพลังพอจะเปลี่ยนไอเดียนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่คนทั้งโลกได้ใช้ นี่แหละครับคือวงจรที่ขับเคลื่อนโลก A I ในทุกวันนี้ แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยก็คือ ในอนาคตที่เทคโนโลยีมันหมุนเร็วจนเราตามแทบไม่ทันเนี่ย ความเร็วของสตาร์ทอัพจะยังคงเอาชนะพลังของ Big Tech ได้อยู่หรือเปล่า หรือสุดท้ายแล้วยักษ์ใหญ่จะกลืนกินทุกอย่างไป นี่คือสมรภูมิที่น่าจับตามองที่สุดในทศวรรษนี้เลยครับ